เอาง่ายเดี๋ยวบอสลองผ่าทัวร์แล้วกันว่าว่ามันเป็นยังไง ดูอย่างหน้าหน้าที่หนึ่งอันเนี้ย บอสไว้ใช้วางแผนเอ่อเกี่ยวกับการปิดความเสี่ยงของลูกค้า เราจะเห็นภาพรวมว่าลูกค้าเนี่ยจ่ายเบี้ยประกันเท่าไหร่ต่อปี แล้วมันคุ้มครองในเรื่องไหนบ้าง ประมาณนี้ แล้วก็ หรือแม้กระทั่งว่าสมมติเราอยากวางแผน เกษียณให้กับลูกค้า ในไฟล์เนี้ยเราก็สามารถวางแผนเกษียณให้กับลูกค้าคร่าวๆได้ ได้เลยว่าเฮ้ยเขาจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ต่อปี หรือว่า asset ที่เขามีแล้วในปัจจุบันเนี้ยเป็นเท่าไหร่ เครื่องมือนี้จริงบอสสร้างมันด้วย passion ว่าบอสอยากจะ วางแผนการเงินให้ลูกค้าเข้าใจ ง่ายๆ เราสามารถที่จะวางแผนให้ลูกค้าได้แบบครบในทุกๆด้าน เครื่องมือที่ที่บอสพัฒนาขึ้นมา มันก็จะรวมทุกอย่างไว้ด้วยกัน รวมทั้งเรื่องของการปิดความเสี่ยง การวางแผนเกษียณ หรือแม้กระทั่งแบบการลงทุน หรือ การวางแผนภาษีอะไรเงี้ยมันก็จะรวมอยู่ในไฟล์เดียวทั้งหมดเลยหรือการวางแผนกระแสเงินสดอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในเครื่องมือที่บอสสร้างขึ้นมา
อืม อืม อยากรู้วิธีการทำงานของบอสว่าปกติเนี่ยวางแผนให้ลูกค้ายังไงใช้เครื่องมืออะไรในการวางแผน
เครื่องมือที่บอสเองอะสร้างมาหรือพัฒนามาเรื่อยๆมาประมาณห้าปีแล้ว บอยก็พยายามที่จะ apply ใช้กับลูกค้าทุกๆคนนะครับจริงๆบอสเรียกมันว่ามันคือเครื่องมือที่ใช้วางแผนการเงิน แล้วก็ใช้สรุปกรมธรรม์ชื่อก็คือ NBI Smart Tool เนาะ
เครื่องมือเนี้ยบอสสร้างขึ้นมาเองอยากให้เล่าจุดเริ่มต้นว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
อยากเห็นภาพนะตอนนั้นแนะนำลูกค้าได้เลย
อืม
เห็นมันเป็นภาพว่าเอ้ยอ๋อเงินที่เขาจะเก็บมันจะไปอยู่ในไหนบ้าง แล้วเขาต้องเก็บประมาณเท่าไหร่
อืม อืม
คือไม่ต้องไปนั่งแบบกดแอปหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไปอีกแอปหนึ่งเพื่อคำนวณตัวเลขอยากให้มันอยู่ในไฟล์เดียว
อืม
แล้วก็สามารถเป็นแผนการเงินให้ลูกค้าได้เลย จุดเริ่มต้นอ่ะมันเกิดจากความที่ บอสเข้าเป็นตัวแทนประกันชีวิต แล้วก็เป็นที่ปรึกษาการเงิน แล้วก็ได้เรียนการสรุปกรมธรรม์วันนั้นที่ได้เรียนอ่ะ มันได้เห็นถึงประโยชน์ของการสรุปกรมธรรม์แบบมาก ๆเลย แต่ pain point เดียวเลยที่รู้สึกก็คือว่าลูกค้าอ่านก็งงอยู่ดีว่าสรุปคืออะไรนะ คือเขาลง detail แล้วเขาก็งงอยู่ดีเพราะฉะนั้นบอยก็เลยพยายามสร้าง
อืม
สื่อแล้วกัน ออกมาว่าไอ้จากตารางเนี้ยเราสื่อมาให้มันเป็นแบบรูปภาพให้ลูกค้าเข้าใจง่ายๆ
อืม
ได้ยังไงบ้าง ก็คือสุดท้ายแล้วมันสามารถที่จะเอาการวางแผนในด้านต่างๆ หลายๆอย่างเนี่ยมารวมกันในในไฟล์ไฟล์เดียวได้ อย่างแผนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มันก็จะลิงก์เอาข้อมูลนี้ไปอยู่ในแผนเกษียณด้วยของลูกค้า มันทำให้ตัวแทนหรือที่ปรึกษาการเงินอะสามารถทำงานได้ง่ายมากขึ้น หรือแม้กระทั่งการวางแผนการศึกษาบุตรอย่างเงี้ย เราสามารถแบบกดตัวเลขง่ายๆว่าเออปัจจุบันลูกอายุกี่ขวบแล้วสมมติอายุสองอ่าสองขวบ แล้วก็กดเป็นตัวเลขสองขวบ กดเสร็จปุ๊บเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอะวางแผนที่จะให้ลูกเรียนใน ทางสายกลางเรียนในระดับที่จัดเต็มไปเลยไหมหรือว่าแบบประหยัดเราสามารถกดออกมาได้เลยมันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นไม่ต้องไปนั่งแบบเอ๊ะถ้าเขาจะเรียนที่นี่ต้องมาบวกเลขบวกกันเท่าไหร่แล้วก็ลูกค้าก็ได้เห็นแผนที่ไวมากขึ้นไม่ต้องมานั่งรออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถคีย์ข้อมูลในกรมธรรม์นี้ได้สูงสุดประมาณยี่สิบห้ากรมธรรม์เราสามารถคีย์ได้เลยว่าโอเคลูกค้าทำกรมธรรม์เล่มที่หนึ่งเนี้ยกับบริษัทอะไร เล่มเล่มนี้เริ่มทำเมื่อไหร่แล้วจะจบสัญญาเมื่อไหร่ได้เงินคืนเมื่อไหร่รวมถึงว่าเขาทำสัญญาเพิ่มเติมในเล่มนั้นๆเนี่ยในเชิงด้านสุขภาพด้านโรคร้ายแรง หรือด้านการชดเชยต่างๆเนี่ยกี่บาทบ้าง เพราะฉะนั้นในการที่เรากรอกข้อมูลพวกนี้ ลงไปในหน้านี้มันจะลิงก์ข้อมูลไปในหน้าอื่นๆก็คือลิงก์ไปในหน้าแรกเช่นหน้าแรกนี่คือหน้าสรุปเนาะมันก็จะเห็นภาพว่าอ๋อลูกค้าคนนี้สรุปมีความคุ้มครองเท่าไหร่ยังยังขาดอยู่เท่าไหร่คือมันจะเห็นเป็นกราฟออกมาเลย ประมาณนั้นครับ
ถ้าอยากใช้เครื่องมือนี้ต้องทำยังไง
ลองเปิดเข้าไปในเพจ nakbininsurance นะครับก็จริงๆปกติคลาสเนี้ยบอสจะมีสอนเนาะก็คือเดือนละครั้งแต่ปัจจุบันเนี้ยบอสก็ยังคงสอนให้กับเฉพาะตัวแทนที่อยู่ในบริษัท AIA เท่านั้นยังไม่ได้สอนตัวแทนค่ายอื่น ก็ถ้าอยากเรียนว่าไฟล์นี้มันใช้งานยังไงและมันช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นยังไงบ้างก็แนะนำคลาสที่ที่บอสสอนทุกเดือนเนาะอย่างเดือนถัดไปเนี่ยก็จะเป็น วันที่ยี่สิบ เมษายนนะครับก็ถ้าสนใจก็เดี๋ยวบอสแปะลิงก์ไว้ให้ นะครับ
ถ้าเป็นทีมงานบอส
ถ้าเป็นทีมงานบอสเหรอก็ต้องฟรีสิครับ